สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่กำลังรับฟังและรับชมเราผ่าน รายการคุยกันที่ชานเรือนทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพบกับเราเป็นทั้งคู่นะคะ
ค่ะ
ดิฉันกาญจนีจางโพค่ะน้องน้ำค่ะ
ค่ะ ณชยากรชุ่มเชยนะคะ การค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เราสามารถติดต่อกันได้กี่ช่องทางคะพี่การ
หลายช่องทางทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์นะคะ นอกจากนั้นยังมีนะน้องน้ำ อ่าแฟนเพจ
ค่ะ
Facebook ของเราด้วย
ค่ะ
อ่า ก็คือสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า นั่นเอง แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีอีกทีวีออนไลน์ของ
ค่ะ ค่ะ
เก้าหนึ่งเก้า นั่นด้วยนะ อืมก็เราก็ต้องฝากติดตามและรับชมของเราด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ
ว่าหลายช่องทางทีเดียวนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามีอะไรนำมาฝากคุณผู้ชมคุณฟังเดี๋ยวไปรับชมรับฟังกันได้เลยใช่ไหมคะพี่การค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ กรมควบคุมโรคนะคะ เตือนช่วงฤดูฝนประชาชนระวังป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่และโควิด สิบเก้า แนะกลุ่มเสี่ยงเข้ารับวัคซีนปีละครั้งโดยเฉพาะ เจ็ด กลุ่มเสี่ยง ช่วงนี้นะคะ หลายพื้นที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง กรมควบคุมโรคจึงขอให้ประชาชนป้องกันตัวเองโดยไม่ให้เป็นโรคไข้หวัดใหญ่โดยการล้างมือบ่อยๆ หลีกเลี่ยงไปที่สถานผู้คนแออัด หรือสวมหน้ากากหากจำเป็นเข้าไปนะคะ เนื่องจากระยะนี้ใกล้เข้าสู่ฤดูกาลการระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่ และนอกจากนี้นะคะ สถานศึกษายังเปิดภาคเรียนอีกด้วย หากไม่มีการป้องกันที่ดี อาจจะมีการแพร่ระบาดของโรคได้ง่ายในกลุ่มเด็กนักเรียน และเด็กเล็ก สำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงป่วยรุนแรง หากมีการคล้ายไข้หวัดใหญ่ เช่น ไข้สูง มีน้ำมูก ไอ เจ็บคอ ปวดศีรษะ อ่อนเพลียตามเมื่อยตามร่างกายนะคะ ให้รีบพบแพทย์เพื่อตรวจรักษาทันทีนะคะ การฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ยังเป็นสิ่งจำเป็นในกลุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะ เจ็ด กลุ่มเสี่ยงได้แก่ หญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์สี่เดือนขึ้นไป เด็กอายุหกเดือนถึงสองปี ทุกคนมีโรคเรื้อรังดังนี้นะคะ ปอดอุดกั้นเรื้อรัง หอบหืด หัวใจ หลอดเลือดสมอง ไตวาย ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ระยะการได้รับเคมีบำบัด และผู้ป่วยเบาหวาน ผู้ที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป โรคทาลัสซีเมีย และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมถึงผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีอาการโรคอ้วน น้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม และผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ที่เสี่ยงต่อภาวะป่วยหนัก และเสียชีวิตจากโรคไข้หวัดใหญ่ ซึ่งกลุ่มเหล่านี้นะคะ มีความเสี่ยงป่วยหนักจากโรคโควิด สิบเก้า ด้วย เช่น การสร้างภูมิคุ้มกันต่อทั้งสองโรคนี้ควบควบคู่กัน จึงเป็นอีกทางหนึ่งมาตรการที่สำคัญนะคะ ที่จะช่วยป้องกันกลุ่มเสี่ยงและคนรอบข้างได้ และปีนี้นะคะ ทางกรมควบคุมโรคมีการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคทั้งสองโรคพร้อมกันภายในวันเดียวกัน แนะนำประชากรกลุ่มเสี่ยงเข้ารับฉีดวัคซีนนะคะ ป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ และวัคซีนป้องกัน โควิด สิบเก้า ที่ สถานพยาบาลใกล้บ้านนะคะ หรือสามารถสอบถามเพิ่มเติมที่สายด่วนของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้นะคะ เบอร์โทรนะคะ หนึ่งสี่สองสอง
พักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีค่ะ
ค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในช่วงที่สองของรายการนะคะ
ค่ะ